อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่หลายๆ คนที่เล่น Roblox ในมือถือเนี่ยน่าจะเคยเจอกันนะฮะก็คือคุณเนี่ยเล่น map ที่แบบไอเทมให้คุณถือเนี่ยมันมีแบบเนี่ยหลายชิ้นมากๆนะแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถเห็นไอเทมตรงหน้าแรกเนี้ยได้เพียงแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นทำให้การสลับไอเทมเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะซึ่งปัญหาเนี้ยก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากไปแบบย้ายไปเล่น Roblox ในคอมนะเพราะมันจะง่ายกว่าแต่ว่าที่จริงแล้วนะฮะปัญหาเห็นไอเทมแค่ 3 อันในมือถือเนี่ยมันสามารถแก้ได้ง่ายมากเลยนะแล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้กันโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคก็อย่างแรกเลยนะฮะให้คุณเนี่ยทำการเข้ามาที่ตั้งค่า แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีวิธีการเปิดที่ไม่เหมือนกันนะ ก็คุณเนี่ยก็สามารถไปค้นดูได้ตาม YouTube เลยนะ ก็จะมีแบบคนสอนกันอยู่ ก็สำหรับ Xiaomi ที่ผมใช้ในคลิปนี้นะฮะวิธีการเปิดมาเนี่ยก็คือให้ทำการเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็ให้ทำการกดคำว่าเวอร์ชัน MIUI เนี่ยซ้ำกันประมาณ 10 รอบ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำไปแล้วนะฮะทำให้มันก็จะแบบขึ้นว่าไม่จำเป็นนะ โอเคพอกดเสร็จแล้วนะฮะก็ให้คุณเนี่ยทำการออกมาแล้วก็เลื่อนไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ให้ทำการเลื่อนมาอีกรอบหนึ่งให้ทำการกดเข้าไปที่ตัวเลือกโหมดนักพัฒนา หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบแบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะเขียนว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ได้พอเข้าไปแล้วนะฮะก็ให้คุณเนี่ยทำการเลื่อนหาคำว่าความกว้างที่เล็กที่สุด ก็ให้เริ่มการเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ซึ่งของผมนะฮะมันจะอยู่แถวๆประมาณนี้อันนี้คือความกว้างที่เล็กที่สุดนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะฮะบางแบรนด์เนี่ยอาจจะใช้คำไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดตรงตัวเลข 3 หลักเนี้ยมันมีคำว่า DP ตามหลังก็แสดงว่ามันเป็นอันเดียวกันแหละ แค่มันเปลี่ยนชื่อหัวข้อเฉยๆโอเคก็ให้คุณเนี่ยทำการกดเข้ามาเลย แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนเลขนะฮะให้กลายเป็นเลข 500 นะ แล้วก็ให้ทำการกดตกลงไป แล้วคุณก็จะสังเกตได้ว่าตัวอักษรในเครื่องคุณเนี่ยมันจะแบบเล็กลงมากๆเลยนะ ก็เท่านี้นะฮะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ คุณก็สามารถกลับเข้าไปที่ map Roblox ที่คุณอยากเล่นได้เหมือนเดิมเลย และพอคุณกลับเข้ามานะฮะคุณก็จะพบกับนี่อันนี้คือแบบผลลัพธ์ที่เราได้จากการปรับ DP เนี่ยให้กลายเป็น 500 นะ ก็เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าไอเทมเนี่ยจาก 3 อันนะฮะมันจะเรียงกันแบบประมาณ 10 กว่าอันเลยนะเรียกได้ว่าโคตรเยอะ แล้วคุณก็สามารถเนี่ยกดเลือกตามใจชอบแบบนี้เลยนะ ก็เรียกได้ว่ามันทำให้แบบทุกอย่างเนี่ยสะดวกขึ้นมากๆ แต่ว่าต้องเตือนก่อนเลยนะฮะว่าการทำแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณแบบเป็นมือถือที่จอเล็กมากนะฮะก็ไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่าตัวอักษรกับ UI ต่างๆเนี่ยมันจะเล็กลงมากเลยทำให้ คุณมีโอกาสสูงมากนะที่จะแบบมองไม่ค่อยเห็น UI ข้างบนแบบเนี้ยแล้วก็นอกจากที่วิธีนี้นะครับจะทำให้ไอเทมของคุณเนี่ยมันเรียงกันเยอะขึ้นแบบนี้แล้วนะฮะมันยังทำให้ภาพใน Roblox ของคุณเนี่ยชัดขึ้นเล็กน้อยด้วยนะเพราะว่าอธิบายไงเดียมันเป็นการแบบเพิ่มพิกเซลสักอย่างนะทำให้ขอบเงาแบบว่าตัวละครผมเนี่ยมันก็จะแบบดูคมชัดขึ้นประมาณหนึ่งก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับวิธีการทำให้เราเห็นไอเทม 10 ชิ้นพร้อมกันของคลิปในวันนี้นะก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีแบบคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เช่นกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งดีนะโอเคสำหรับเวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็บ๊ายบาย